ตัวนี้จะเป็นตัวปรับนะคะ ตำแหน่งนี้จะเป็นตัวปรับสายพานค่ะ สามารถปรับได้ พอปรับปุ๊บสายพานก็จะวิ่งเร็ว แล้วก็ฝั่งขวามือจะเป็นตัวปรับใบมีดนะคะ คุณลูกค้า ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเทสนะคะ ว่าสายพานก็ปรับช้า แล้วก็ใบมีดก็ปรับช้าค่ะ เวลาการหั่นออกมาแล้วจะมาในรูปแบบไหน หั่นออกมาจะหนาเลยนะคะ คุณลูกค้า อ่า จะหนาได้ จะหนาประมาณนี้เลย พานยังช้าอยู่เหมือนเดิม แต่ใบมีดปรับให้เร็วขึ้นหน่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้พริกหยวกที่สไลด์ออกมาแล้ว ค่ะ ไม่ถึงหนึ่งมิลเลยค่ะ คุณลูกค้าความหนา ฉะนั้นลูกค้าสามารถปรับตามความต้องการได้เลย ว่าลูกค้าจะเอาหนาขนาดไหน ก็ลองปรับดูให้ balance กันทั้งใบมีดแล้วก็ตัวสายพานนะคะ ตัวปรับจะอยู่ตรงนี้เลย การใช้งานมีเท่านี้เลยค่ะ คุณลูกค้า ช่องใส่เข้าไปก็จะเป็นตัวนี้ พอลำเลียงเข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกด อ่า เดี๋ยวแอดมินลองลำเลียงให้ดูนะคะ ใส่เข้าไป เนี่ยค่ะ การทำงานก็จะมีเท่านี้เลย ตัวเครื่องนะคะ สินค้า ไม่มีแตก ไม่มีหัก แล้วก็ไม่มีรอยบุบใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสเปคของตัวเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นข้อห้ามต่างๆ สามารถถ่ายรูปแล้วก็แปลได้เลยค่ะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราจะปิดสวิตช์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองให้ดูใบมีดอยู่ด้านหน้า เนี่ยค่ะ ใบมีดก็จะเป็นอย่างนี้ หลักการทำงานของเขาไม่ได้อะไร ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ ใบมีดสามารถถอดมารับกับร้าน รับมีดทั่วไปได้เลยค่ะ คุณลูกค้า